เปิดได้แล้วครับ ไอ้ถอดขั้วแบตออกอะรีโมททำงานไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้นิสสันรุ่นนี้ระวังด้วยครับ อันตรายมาก โอ้ เสียเวลาไปเกือบชั่วโมงครับ ยังต้องเอากระจกลงหน่อยครับ เปิดได้แล้ว ไม่บอกนะว่างัดได้ตรงไหน ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ แต่ช่างอื่นเขาจะงัดตรงนี้ครับนี่เขาจะเอาอันนี้ออกงัด แต่นี่ไม่ใช่ครับ มีสูตร สูตรของช่างเคาะครับ เปิดได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวคอยหม้อลมเบรกใส่หม้อลมเบรก สั่งอยู่ครับ ยังไม่มา สัน แสบมากเลย ถอดขั้วแบตออกมันใช้รีโมทไม่ได้เลย เมื่อวานงานเข้าเลย หมดแล้วเดี๋ยว